ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMsport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ มิถุนายนนะฮะ สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ เอ ลีก ออสเตรียนะฮะ เมลเบิร์นซิตี้ครับ เปิดบ้านต้อนรับมาเยือนนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับ เวลาการแข่งขัน บ่ายสี่โมงห้านาทีนะ สนามเนสตาด้านะครับ จูบิลี่สเตเดียมนะครับ เลไทย เมลเบิร์นซิตี้ต่อครึ่งลูกนะฮะ ผลงานพบกันล่าสุดครับ เมลเบิร์นซิตี้ชนะเจ็ตไปได้ สามประตูต่อหนึ่งนะฮะ สภาพทีมทั่วไปนะครับ เมลเบิร์นซิตี้นำทีมโดยแพทริก คริสตอโบนะครับ ความพร้อมในเกมนี้พวกเขาไม่มีนาธาเนียนะครับ แอนกินสันคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ โดยคาดว่าจะมาด้วยระบบทีม สี่ สาม สาม โดยมีแอนนี่ดูนัทบุตนะครับ แล้วก็เจมี่แม็กกันเลนนะฮะ แล้วก็เคิร์กนูนะฮะ ลงสนามทุกทีมได้ในวันนี้นะครับ ด้านนิวคาสเซิลเจ็ตนะฮะ นำทีมโดยเคิร์กคีนนะครับ ความพร้อมในเกมนี้พวกเขาไม่มี คาซอสกี้นะครับ เตเต้เยงกี้ ลามี่นาเจรี แล้วก็ซียาเลียนอาบายายูนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะส่วนตัวอื่นนะครับก็ลงได้นะครับ คาดว่าบริบททีม สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีวาเลนติโน่นะครับ ยู เอล ครับ ลากตะข่ายในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมนี้ครับ คู่นี้เพิ่งเจอกันมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ด้านเจ้าถิ่นถล่มยับเลยนะฮะ สามประตูต่อหนึ่งครับ โดยเมลเบิร์นซิตี้ยังนำจ่าฝูงของตารางนะครับ มีผลงานมาตรฐานที่ดีต่อเนื่องนะครับ พ่ายเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด หก เกมหลังที่ผ่านมา ส่วนนิวคาสเซิลเจ็ตครับ ยังจมบ๊วยของตารางครับ แต่ว่าผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ดีศักยภาพนั้นดูแล้วเมลเบิร์นดีกว่าครับ สภาพจิตใจดีกว่า มีโอกาสชนะสูงครับ เจ็ตกำลังดีขึ้นมาก็จริงฮะ ราคาเมื่อวานเปิดมาที่เมลเบิร์นนะ ต่อครึ่งลูกครับ วันนี้ไหลเป็นครึ่งลูกครับ คู่นี้จัดเมลเบิร์นซิตี้เลยฮะ คู่ที่สองครับ เราจะไปที่ฟินแลนด์ไวท์เขาลีกานะครับ ลาติเจออินเวสนะฮะ สถิติที่พบกันมานะครับ เป็นลาตินะฮะ ชนะอินเวส สองศูนย์ นะครับ ผลงาน สาม เกมหลังเจ้าบ้านนะฮะ ลาติไปเยือนมาเรียฮามชนะมา สามศูนย์ นะครับ เปิดบ้านชนะ เอฟ ซี ฮอนก้า หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปเยือนนะครับ เฮลซิงกิแพ้มา สองศูนย์ นะครับ สถิติ สาม เกมหลังของทีมเยือนนะฮะ อินเวสเปิดบ้านชนะคอตก้ามา สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เปิดบ้านชนะ คู พี เอส มา สามสอง นะครับ แล้วไปเยือน เอฟ ไอ เอฟ เค ครับ เสมอมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นะฮะ ตารางคะแนนของทีมในวันนี้นะครับ อินเวสนะครับ อยู่อันดับสามนะครับ แข่งมา ห้า ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับ มี สิบ คะแนนครับ ส่วนลาตินะฮะ แข่ง ห้า เท่ากันนะครับ ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง นะครับ มี เก้า คะแนนนะฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะฮะ คาดว่าเกมเจ้าบ้านครับ ลาติผลงานภาพรวมช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าพวกเขาทำงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวครับ เกมลีกลงเล่นมา ห้า เกม ชนะถึง สาม เกมด้วยกัน ขณะทีมเยือนอินเวสผลงานภาพรวมออกสตาร์ทที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เลวเช่นเดียวกันนะครับ เพราะลงเล่นเกมลีกมา ห้า เกมแล้วหลุดแพ้ไปบ้าง แล้วมีเสมอนะครับ แต่ก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ เกมนี้นะครับ อินเวสครับ พวกเขานั้นบุกมาเจอครับเจ้าบ้าน ดูจากฟอร์มนะครับ ภาพรวมแล้วเกมลีกออสตาร์ที่ผ่านมานะฮะ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ภาพรวมค่อนข้างสูสีนะ มีโอกาสออกได้ถึงสามหน้านะครับ ดูแล้วนะครับ ใครต่อให้ลองก็ได้นะฮะ ไปดูราคากันดีกว่า ตำแหน่งก็ใกล้เคียงกันนะฮะ ราคาเมื่อวานเปิดมาที่ลาตินะ เสมอ Invest นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ Invest นะครับ คู่นี้ถ้าเข้าไปเลือกดูก็ได้ครับ ถ้าอยากได้ตังค์ผมคิดว่าใครต่อให้ลองนะ ราคาไม่น่าเกลียดมากลองไปเลยครับ กินหูหนึ่งสูงนะครับ แต่ถ้าชอบลาติก็จัดลาติ ชอบ Invest จัด Invest เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าใครต่อให้ลองเข้าไปดูราคาอีกทีนะฮะ ทีเด็ดสองตัวของเราวันนี้นะครับ คู่แรกอยู่ เมเบิลซิตี้นะครับ ครึ่งลูกนะครับ คู่ที่สองใครต่อให้ลองนะครับ แนะนำเว็บดีๆครับ แอท แอล เอส เอ็ม เบ็ท เจ็ดแปดเก้า บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากถอนภายในหนึ่งนาที แอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนวมไว้หน่อย วันนี้ก็เฮงๆกันรวย สวัสดีครับ